ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะวันนี้เรามาเกาะติดสถานการณ์ข่าวด่วนข่าวใหญ่เลยนะคะ ที่ทางประเทศไทยของเรานะคะกำลังเกาะติดสถานการณ์อยู่ไม่ว่าจะเป็นข่าวทีวีข่าวช่อง YouTube ดังๆนะคะก็ กำลังเป็นกระแสโด่งดัง นำข่าว เรื่องหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับ พวกเราชาวไทยนะคะนั่นก็คือ โอรสนะคะ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จร.10ของเรานะคะโอรสองค์โตนะคะ ได้เดินทางกลับประเทศไทยแล้วนะคะ เมื่อวันที่3นะคะพร้อมกับน้องชายนะก็คือท่านอินนะคะ คือ ท่านอ้วนแล้วก็ท่านอินนะได้บิน เดินทางกลับมายังประเทศไทยเลยนะคะโดยการ ที่ท่านอ้นนะคะโอรส องค์ที่สองนะคะไป รับเอาท่านพี่ มา ถึงแผ่นดินไทยแล้วนะคะตอนนี้ก็เท่ากับว่า พระโอรสของเสด็จร.10ทั้ง4ท่านนะคะนั่นก็คือ อดีต หม่อมเจ้าสุธา วัฒน์นะคะ มหิดลนะคะหรือนามณปัจจุบันก็คือ ท่านชาย สุธาวัฒน์นะคะ วิวัชระวงศ์นะคะแล้วก็ หม่อมเจ้าวัชวีนะคะ มหิดลหรือนามณปัจจุบันก็คือท่านชาย วัชวี วิวัชระวงศ์นะคะได้เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้วนะคะโดยท่านอ้นได้ไป รับนะคะ เอา ท่านพี่แล้วก็น้องชายมาถึงประเทศไทยแล้วนะคะซึ่งเป็นข่าวที่สร้างความปลื้มปิติยินดีให้กับพวกเราชาวไทยนะคะที่ต่างเฝ้ารอคอยมานะคะหลังจากที่ท่านทั้งสี่ ท่านนะคะสี่พระองค์นะคะ ได้ เดินทางออกนอกประเทศนะเป็นเวลาเกือบ30 ปีแล้วนะคะ และท่านชาย องค์แรกนะคะคือท่านอ้นนะคะได้เดินทางกลับมาก่อนนะคะแล้วก็ องค์ที่สองนะคือท่านอ๋องนะนายแพทย์กรี จักรีวัฒน์นะคะก็ เดินทางกลับมาเป็นท่านที่สองนะคะตอนนี้ก็ ท่านที่สามท่านที่สี่ก็มา อยู่ยังเหยียบย่างยังผืนแผ่นดินไทยนะคะซึ่งเป็นข่าวดีนะคะข่าวดีข่าวใหญ่สร้างความปลื้มปิติอย่างที่คุณนกพูดตั้งแต่ต้นเลยนะคะ ก็ ใน เสด็จร10นะคะ พระองค์ท่านก็มีพระราชโอรสและพระ ราชธิดานะคะรวมทั้งหมด7พระองค์นะคะซึ่งคุณนกก็จะเอ่ยนามเนาะให้เป็นที่รู้จักกันแต่คุณนกคิดว่าหลายๆท่านที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam ต้องรู้จักเป็นอย่างดีนะคะ พระองค์แรกนะคะเป็นพระราชธิดานะคะคือสมเด็จพระเจ้า ลูกยาเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานะคะแล้วก็องค์ที่สองนะคะเป็นพระราชโอรสองค์โตนะคะพระนามเดิมก็คือหม่อมเจ้าสุทธาวัฒน์นะคะมหิดลนะคะ นามปัจจุบันก็คือ สุทธาวัฒน์วิวัชรวงศ์นะคะแล้วก็ตามด้วยโอรสองค์ที่สองนั่นก็คือเราจะรู้จักเป็นอย่างดีนะคะนั่นก็คือ อดีตหม่อมเจ้าวัชเรศร มหิดลนะคะปัจจุบันก็คือท่านชายอ้นนะคะ วัชเรศรแล้วก็องค์ที่สามนั่นก็คือ อดีตหม่อมเจ้านะคะ จักรีวัฒน์นะคะ นามณปัจจุบันก็คือ ท่านชายนายแพทย์จักรีนะคะวิวัชรวงศ์แล้วก็ องค์ต่อมาก็คืออดีตหม่อมเจ้าวัชวีนะคะมหิดล นามปัจจุบันก็คือ ท่านชายวัชวีนะคะวิวัชรวงศ์นะคะแล้วก็ องค์ต่อมาก็คือสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนะคะแล้วก็องค์สุดท้องนั่นคือเป็นพระราชโอรสองค์เล็กเลยนะคะนั่นก็คือ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรนะคะก็รวมทั้งหมด7พระองค์นะคะ ตอนนี้4พระองค์นี่ก็ ท่านชายทั้ง4พระองค์นะคะก็ได้เดินทาง มา อย่างผืนแผ่นดินไทยแล้วนะแล้วก็2องค์สุดท้ายก็คือ ท่านอ้วนนะคะแล้วก็ ท่านอินนะคะก็เดินทางมาถึงเลยนะคะเดี๋ยวคุณนกก็จะพาทุกท่านนะคะไปดูนะคะไปดู ภาพนะคะภาพความ ชื่นมื่นนะคะที่ ท่านอ้นท่านอ้วนแล้วก็ท่านอินนะคะได้ มาถึงเมืองไทยนะคะเมื่อวันที่3นะคะเท่ากับมา ต้อนรับปีเก่า สั่งลาปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันเลยนะคะเดี๋ยวไปดูประมวลภาพนะภาพที่ พวกเราชาวไทยนะคะอยากจะเห็นนะคะ ก็เรา มาติดตามเลยค่ะไปดูพร้อมๆค่ะ นี่ก็คือ ภาพนะคะภาพการเดินทางกลับมานะคะ โดยการนำ ท่านอ้นนะคะนำ พี่ชายแล้วก็น้องชายนะคะมา แล้วก็ พา ท่านพี่นะคะแล้วก็น้องไป สักการะ ศาลหลักเมืองกรุงเทพนะคะ และนอกจากนี้ก็พาไปที่ ไปสักการะที่วัด บวร นิเวศนะคะ ก็ทำตามประเพณีไทย นี่ก็นั่ง ทานอาหารกัน หน้าตายิ้มแย้มนะคะ ซึ่งเป็นข่าวดีของพวกเราชาวไทยนะคะ ที่พระโอรสทั้งสี่พระองค์นะคะ ได้เดินทางกลับมายังผืนแผ่นดินไทยนะคะ ซึ่งสร้างความยินดีให้กับพวกเราชาวไทยนะคะ ซึ่งพวกเราชาวไทยก็ต่างเฝ้ารอมาเป็นเวลานานนะคะ ก็ตอนนี้ก็สมใจแล้วนะคะ ท่านได้เดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วนะคะ ตอนนี้ทั้งสี่พระองค์นะคะ ก็มา เหยียบย่างแผ่นดินไทยนะคะ ซึ่งพวกเราชาวไทยก็ ต่างเฝ้าดีใจและเฝ้ารอและในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะคะ ค่ะ ก็อย่างที่พูดมาตั้งแต่ต้นแล้วนะคะว่าในที่สุด วันนี้ก็มาถึงนะคะ วันที่พวกเราเฝ้ารอคอยนะคะ ที่พระโอรสในเสด็จร10ก็ได้มา ครบจำนวนแล้วนะคะ ซึ่งพวกเราชาวไทยก็ต่างเฝ้ารอนะคะ แล้วก็ดีใจกันสุดๆเลยนะคะ คุณนกยอมรับเลยนะคะว่าคุณนกดีใจมากๆเลยนะ ในฐานะที่คุณนกเป็นคนไทยแล้วก็ยัง จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ ไม่แปลกใจนะคะที่พระโอรสทั้งสี่พระองค์นะคะ คือท่านชายทั้งสี่พระองค์นะ กลับคืนมายังผืนแผ่นดินไทยในที่สุดเราก็ได้เพชรน้ำงามนะคะหน่อเนื้อกษัตริย์กลับมาอีกครั้งนะคะ ซึ่งพวกเราชาวไทยก็ต่างเฝ้ารอและเราไม่เคยลืมนะคะ ไม่ลืมท่านอ้วน ท่านอ้น ท่านอ๋อง ท่านอินนะคะ เราไม่เคยลืมนะคะ เรายังจงรักภักดีหน่อเนื้อกษัตริย์นะคะ ก็ ดีใจสุดๆเลยค่ะ คุณนกยอมรับเลยนะคะ ค่ะ ก็เป็นอันว่าสรุปเลยนะว่า ท่านอ้วนนะคะ ท่านชายสุทธาวัฒน์นะคะ แล้วก็ ท่านอินนะคะ วัชวีนะคะ ก็กลับมาถึง ผืนแผ่นดินไทยแล้วแล้วก็คุณนกคิดว่า สองพระองค์ที่ตามมาสุดท้ายนี่ก็คงจะบำนับอยู่ในประเทศไทยนะคะ ตอนนี้ท่านอ้นกับท่านอ๋องก็ อยู่แล้วนะคะ อยู่ประเทศไทยแล้วนะคะ แล้วสองพระองค์นี้ก็คงจะ สองท่านนี้ก็คงจะ อยู่ประเทศไทยเหมือนกันนะคะ แต่เราก็มารอฟังข่าวเนาะ ก็ ขอบคุณสำหรับ พลัง FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ เพราะโฆษณาคือหัวใจหลักของการทำช่องเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ